สยามนี้มีเรื่องเล่าตอนที่ 1188 ภาพเก่าเล่าเรื่องในวันนี้ขอนำเสนอภาพของทูลกระหม่อมสองจอมพลพี่น้องแห่งสยามประเทศ องค์พี่ประทับยืนด้านขวา จอมพลจอมพลเรือสมเด็จเจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธ์กรมพระนครสวรรค์วรพินิตประสูติแต่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวกับพระนางเจ้าสุขุมานมรศรีอัครราชเทวี เมื่อวันที่ 29 มิถุนายน 2424 ทรงศึกษาวิชาทหารที่เยอรมนี องค์น้องประทับยืนด้านซ้าย จอมพลสมเด็จเจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถกรมหลวงพิษณุโลกประชานาถประสูติแต่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว กับสมเด็จพระนางเจ้าสาวภาผ่องศรีพระบรมราชินีนาถประสูติวันที่ 3 มีนาคม 2426 ทรงศึกษาวิชาทหารที่รัสเซีย เป็นเรื่องแปลกใจของทางช่องสำหรับพระชะตาชีวิตของเจ้าฟ้าทั้งสองพระองค์นะครับ ทั้งสองพระองค์กระทำคุณประโยชน์ให้กับประเทศชาติเป็นอเนกทางด้านของการทหาร หากแต่มีพระชะตาที่พลิกผันเกินประมาณ ผู้ที่เป็นพระเชษฐาสิ้นพระชนอยู่เมืองปีนังอินโดนีเซีย ผู้ที่เป็นพระอนุชาสิ้นพระชนอยู่เกาะสิงคโปร์ ประสูติในสยามประเทศ หากแต่สิ้นพระชนในต่างประเทศกันทั้งสองพระองค์